ในวัดโพไม่น่าเชื่อว่าจะมีมุมหนึ่งซึ่ง แม้แต่คนไทยอย่างเราเองก็ไม่รู้ว่ามีพิพิธภัณฑ์นวดไทย โอ้โหทำดีมากเลยคราวหน้า ต้องมาให้ได้นะครับ หาให้เจอว่าอยู่ที่ไหน พิพิธภัณฑ์นวดไทย แล้วก็อยู่ในที่ลึกลับมากด้วยไม่ใช่ว่าใครๆจะเห็น มีคำอธิบายมี มีวิดีโอมีคลิป ชาวต่างประเทศมาดูแล้วก็มีคำอธิบาย ทั้งภาษาไทยโดยเฉพาะคนไทยน่าจะได้มาดู แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วย นะพิพิธภัณฑ์นวดไทย ไม่ลงรายละเอียดแต่ให้ดูว่า คนที่เรียนเรื่องนวดเนี่ยเส้นทั้งสิบ มีเส้นอะไรบ้าง เส้นบนเส้นล่าง นะ แล้วก็มีความเชื่อทางวัฒนธรรมการนวดไทย โอ้โหทำดีมากหมอชีวกะโกมารภัจจ์ ดูสินะ เรามามามาเนี้ยก็เรียกว่า หลับตาเดินมาชนเอา นะมีการอธิบายมีภาพรวม มีการทำนิทรรศการคำอธิบายคัมภีร์นวดไทย และยังมีภาพประกอบโอ้โหดูสิ เออนะมีภาพเส้นทั้งสิบ นะ เออภูมิปัญญาการนวดไทยโอ้ ดูสิคนไทยจะรู้ไหมเนี่ยว่าในวัดโพซึ่งคนไทยเข้าดูฟรีฝรั่งต้องเสียตังค์คนจีนต้องเสียตังค์เนี่ย มีพิพิธภัณฑ์ที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยอยู่ตรงนี้ นะมีคำอธิบายละเอียด มีจากอดีตถึงปัจจุบันอธิบายเป็นยุคยุค นี่มาถึงยุคทวารวดีแล้ว ซึ่ง เป็นตัวชุบชูตัวชูโรงให้เห็นถึง ที่มาของการนวดไทยเนี่ยไม่ใช่กระจอก นะมีที่มามีบทอ้างอิง เขาปรับปรุงจากมุมที่มีพระพุทธรูปแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไป ให้เห็นความสำคัญของการนวด นะยุคกรุงศรีอยุธยาไล่ลงมาจนถึงยุคกรุงรัตนโกสินทร์ สมัยพระบรมไตรโลกนาถตอนนี้ต้องลงรายละเอียด ใครที่มาก็ต้องมาดู อืมดูนะ สุดยอดเลย เชิญมาดูเลยนะครับ พิพิธภัณฑ์นวดไทย เยี่ยมมาก ชาวต่างประเทศเข้ามาดูกันแต่คนไทยกลับไม่รู้ อยู่ตรงมุมไหนอ่ะให้ดูอีกทีนึง อยู่ตรงมุมไหน